Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg.
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจรถบ้านน้องปายนะคะ สาขาบางพลีนะคะ วันนี้มาเจอกับเซลตู่อีกแล้วนะคะ ก็มาเจอกับโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นต้อนรับเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ซื้อรถเดือนนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะ จี้ทองคำแท้ค่ะ อ่ายังไม่หมดนะคะ ยังมีนะคะ แถมเงินทำทุนอีกนะคะ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่า มาหาเราเป็นที่แรกนะคะ ได้ส่วนลดเพิ่มไปเลยนะคะ อีก หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ หรือไม่สะดวกมาหาเรานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็มีบริการถึงที่เลยค่ะ จะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ และถ้าติดแบ็คลิสต์เกิน สิบ ปีแล้วนะคะ ซื้อรถกับเราได้ค่ะ ลองมาจัดดูนะคะ ลองปรึกษาเคสดูก่อนได้นะคะ ตู่สามารถดันให้ทุกเคสได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ถือว่าดีมากๆแล้ว โปรโมชั่นช่วยผ่อนก็ยังมีอยู่นะคะ โปรโมชั่นช่วยผ่อนนะคะ นานไปเลย หนึ่ง ปีเต็มๆไปเลยนะคะ ใครอยากได้รับโปรโมชั่นไหนนะคะ แจ้งตู่ได้เลยนะคะ เลือกโปรโมชั่นใดโปรโมชั่นหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับรถที่ตู่จะนำรีวิวมาคันนี้นะคะ วันนี้นะคะ อยู่ข้างหลังตู่นี่เลยนะคะ เป็น เอ็ม จี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คุณลูกค้า ปีใหม่มากๆเลยนะคะ อันนี้ได้โฉมหน้าโฉมสวยมาก หน้าสวยมากเลยนะ ปีนี้นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ จัดเลยนะคะ คันนี้ แม็กนะคะ ได้ล้อแม็กลายนี้เลย เดิมๆมาตรฐานจากโรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะคะ ตัวนี้ถือว่าดีไซน์ออกมาได้แบบสปอร์ตมากเลยนะคะ คันนี้เป็น เอส ยู วี ที่เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้อ่าเป็นตัว ZS นะคะ iSmart นะคะ ตัวนี้ได้ท่อคู่แล้วด้วย มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังแล้วกับกล้องมองหลังนะคะ โอ้โห ถือว่า ความปลอดภัยนะคะ สุดๆเลยนะคะ คันนี้ ไฟท้ายสวยมากๆเลยอะจะบอกให้ โอ้โห รอบคันเป็นไงคะ แล้วสีนี้สีสวยมากๆเลยนะคะสำหรับสีแดงของ เอ็ม จี รุ่นนี้นะคะ ข้างนอกว่าสวยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ อ่า ภายในนะคะ กุญแจ กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็น keyless แล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ โอ้โห ไมล์น้อยเวอร์ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ อ่า คันนี้รู้สึกว่าจะมาพร้อม เอ๊ะ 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 อ่า เดี๋ยวดูพวงมาลัยก่อนนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ปุ่มแอร์นะคะ ก็เป็นนี่ โอ้โห ดีไซน์เป็นไงคะ ปรับระดับหมุนแอร์ได้อัตโนมัติเลยนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะคะ สามารถรองรับบลูทูธแล้วก็ต่อ YouTube เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ โอ้โห ถือว่า ลุคสวยมากๆเลยนะอ่าขอเปิดไฟนิดนึงนะคะ ส่วนภายในนะคะ ได้เบาะสีน้ำตาลตัดด้วยเป็นเบาะ two-tone นะคะ ตัวนี้ โอ้โห สวยมากเบาะหนังหมดเลยนะคะ ถือว่าสวยมากเลยนะคะอ่ะระบบแอร์คอนโซลก็ตัดด้วยหนังสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีเดียวกับเบาะเลยนะ ซึ่งให้ลุคแบบหรูหราหมาเห่ามาก หรูหรามากๆนะคะ ภายในเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวดูก่อน อ่า ตัวนี้มีอะไรคะ มีซันรูฟค่ะ คุณผู้ชม มีซันรูฟนะคะ ตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นปรับระดับได้นะคะ อ่า เราสามารถหมุนได้นะคะ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวดูด้านนี้นะคะ เป็นตัวปุ่ม control เปิดปิดนะคะ อ่า ถ้าเราหมุนมาสองแก๊กนะคะ มันก็จะปิดหมดเลยนะคะ อ่า โอเค เราปิดซันรูฟกันค่ะทีนี้ ก็สามารถปิดได้เลย โอ้โห คันนี้จัดไปเลยนะคะ คันนี้คือราคาแบบพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้อยู่นะคะ ตู่ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะอ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ค่ะคันนี้ป่ะ เดี๋ยวตู่บอกข้างนอกนะคะ สำหรับใครที่ดูรีวิวนี้อยู่นะคะ ตู่ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ จากที่หน้าร้านนะ คันนี้ขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขายค่ะ ปี สองพันยี่สิบ เอ็ม จี ตัวนี้นะคะ เป็นตัว ZS นะคะ iVTEC โอ้โห ถือว่าเป็นตัวท็อปที่มีซันรูฟเลยนะคะ จัดไปเลยนะคะ ใครที่ดูรีวิวนี้อยู่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดค่ะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าใครกำลังหา เอส ยู วี อยู่นะคะ เครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ ก็ถือว่าไม่เล็กนะ เครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เอ็ม จี สองพันยี่สิบ นะคะ รับน้องนะคะ ไว้เป็นแบบโอ้แบบเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ถ้าใครมองหารถบ้านสวยๆ ไมล์น้อยๆ ราคาดีๆนะคะ คิดถึงเราเป็นที่แรกนะคะ ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ เรามีทั้งสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกนะคะ เป็นสาขาสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ และอีกหนึ่งสาขาสาขาที่ตู่ยืนอยู่คือสาขาบางพลีค่ะ ถ้าอยากติดต่อตู่นะคะ สามารถติดต่อตู่ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดหก สี่เก้าสองหก ค่ะ แล้วฝากกดติดตามช่องทางทุกทางของเต็นท์รถบ้านน้องปายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะคะ รถบ้านน้องปายทั้งสองสาขาเลย หรือว่าจะเป็นเพจวันทูคาแล้วก็ YouTube นะคะ เพราะว่าเรามีรีวิวอัปเดตใหม่ๆเลยค่ะ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ เพราะรถเข้าใหม่ทุกอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับรีวิวนี้กราบขอบพระคุณนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ